สวัสดีค่ะ สมาชิก ลูกเพจทุกท่านนะคะ วันนี้วันพระค่ะ คุณซี่ตั้งใจนะคะ พอดีได้ นะ ได้ข้อมูลที่ดีๆมาจะมา ส่งต่อทุกคนนะคะ นั่นคือ ทางเลือก ที่เป็นทางรอดในยุควิกฤตนะคะ Plateform ใหม่ Plateform ของโลกที่ทุกคนต้องได้รู้นะคะ ทุกท่านเคยได้ยินไหมคะว่าถ้าเราจะวัดว่า ธุรกิจไหนจะดีหรือไม่ดี เราก็จะวัดกันตอนที่หยุดสร้างใช่ไหมคะ แล้วก็ชีวิต จะดีหรือไม่ดีก็จะวัดกันตอนที่หยุดทำงานแล้วยังคงมี รายได้ใช้จ่ายอย่างสบายๆนี่คือ เป็นหลักการทั่วไปเลยนะคะที่หลายคนรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้น ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันจะมีธุรกิจหลายตัวเลยนะคะที่ต้องซบเซาลงต้องถึงกับต้องปิดกิจการไป เกิดปัญหา หลายที่เกิดปัญหาแทบไปต่อไม่ได้แล้วก็มีหลายที่ต้องปิดกิจการไป เนื่องจากทนสภาวะ ขาดทุนไม่ได้เนาะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ แต่ทราบอะไรไหมคะ มีธุรกิจหนึ่งนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ มีธุรกิจหนึ่งที่เจอวิกฤตแล้วยังยืนหยัดอยู่ได้และยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง นั่นคือ Atomy ค่ะ เพราะว่า Atomy ของเราเป็น Plateform ที่ได้ออกแบบมา เพื่อให้อยู่รอดได้ ในทุกสถานการณ์อย่างแท้จริง ดังนั้น ไม่ว่าจะเจอวิกฤตโควิด หรือพิษเศรษฐกิจก็ตามนะคะ ก็จะไม่มีผลกระทบใดๆที่จะมาทำให้อะโทมี่สะดุด หรือหยุดการเติบโตได้เลย แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา กลับยิ่งทำให้ยอดขายของอะโทมี่ ยิ่งเติบโตขึ้นในหลายประเทศนะคะ โดยและรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ สมาชิกหลายท่าน ในหลายสายงานเลยทีเดียวนะคะมียอดขายเติบโตขึ้นหลายเท่าตัว ทั้งที่ในช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมา บริษัทไม่สามารถจัดสัมมนาได้เลย ไม่สามารถและสมาชิกก็ไม่สามารถออกไปพบเจอลูกค้าได้เลย แต่ทำไมรายได้กลับเพิ่มขึ้นและมีองค์กรเติบโตและแตกตัวมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในทีมของครูแนนซี่นะคะ ทีมใต้สายงานเนาะ ในทีมของศูนย์เรา center ของเรา e-power Empower พระราม 3 นะคะ ก็มีคนที่ขึ้นตำแหน่งนะคะ ขึ้นตำแหน่ง Sharon Rose Master หมายถึงว่า maintain นะคะ อยู่ในตำแหน่งอีกรอบหนึ่ง และในองค์ประกอบของคนที่จะขึ้น Sharon Rose Master ในนั้นใต้สายงานเขาจะต้องสร้างทีมงานที่เป็น Diamond Master อีก 4 ท่านอยู่ใต้สายงานเขา และไม่เพียงเท่านั้นใช่ไหมคะ ในใต้ Diamond Master ทั้ง 4 ท่านแต่ละท่านจะต้องมี Sales Master ฝั่งละนะคะ ฝั่งละ 2 คนก็คือคนละ 4 คน คนละ 4 คน Diamond Master ที่ขึ้นมา 4 ท่าน รวมแล้วจะต้องมี Sales Master ทั้งหมด 4 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่คะ 16 ท่าน และใต้ Sales Master 16 ท่านนั้นน่ะ เขาจะต้องมีคะแนน PV ของผู้ที่ซื้อสินค้าใช้ แต่ละคน คนละฝั่งละ2ล้าน5คนละ 2 ฝั่งก็เป็น 5 ล้าน PV นั่นแปลว่าการบริโภคสินค้าในช่วงโควิดที่ผ่านมาของ Atomy ไม่ได้ลดลง เพราะอะไร เพราะ Atomy ใช้เทคโนโลยีในการทำงานอยู่แล้วนะคะ เป็นประการสำคัญ เพราะ Atomy ของเราได้ถูกออกแบบมาเป็น shopping mall ออนไลน์มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เราไม่มี shop ไม่มีศูนย์ที่จะจำหน่ายสินค้า แต่เราจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้น ในช่วงโควิดที่ผ่านมา การค้าขายทางออนไลน์เนาะ ในเมื่อเขาไม่สามารถ เราจะไม่สามารถดู เราไม่สามารถที่จะไปซื้อสินค้าได้ตามร้านค้าใช่ไหมคะ เราสั่งซื้อออนไลน์กันเยอะมาก ดังนั้นมันจึงทำให้ Atomy อยู่ได้ เพราะว่าเขาสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้อยู่แล้ว และคนที่กลับมาซื้อซ้ำคือสมาชิกที่ใช้ของอยู่แล้วและของคุณภาพดีนะคะ ดังนั้นวิกฤตของโควิดจึงไม่ได้ทำให้ยอดขายของ Atomy ลดลง แต่กลับเติบโตขึ้น จึงนับเป็นความโชคดีของชาว Atomy อย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะพวกเราไม่ตื่นเต้นและไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย ทั้งนี้เพราะเราใช้ออนไลน์กันมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นก่อนที่จะมีวิกฤตโควิดซะอีก ดังนั้น พวกเราโคตรโชคดีเลยที่ได้เลือกทำธุรกิจอะโทมี่ เพราะอะโทมี่นี่แหละ ที่หยุดทำและยังมีรายได้เข้าไม่หยุด ด้วยตัวสินค้านะคะ ด้วยตัวสินค้าที่ใช้ดี แล้วก็ราคาไม่แพงจับต้องได้ ดังนั้น วันนี้นะคะ วันนี้ท่านสามารถมีส่วนร่วมใน Plateform ของ Atomy ได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ท่านสมัครสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิกเพื่อ เข้ามาช็อปสินค้านะคะ บริโภคสินค้าและแนะนำบอกต่อ โดยที่ท่านการสมัครของท่าน ท่านก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการสมัครเลยนะคะ ไม่มีการบังคับซื้อสินค้าแต่อย่างใดนะคะ เราซื้อเราอยากบริโภคสิ่งไหนอยากลองใช้สินค้าตัวไหน เราสามารถเลือกได้บริโภคได้ตามใจชอบ และสามารถสะสมคะแนนได้ ไม่มีหมดอายุเลยนะคะ ตลอดชีวิตนะคะ และท่านก็สามารถเป็นได้ทั้งแค่สมาชิกที่ต้องการบริโภคสินค้าดีๆในราคาที่จับต้องได้ ก็ทำได้นะคะ ท่านรักในสินค้าขึ้นมาเมื่อไหร่อยากแนะนำบอกต่อเพื่อน ท่านก็สามารถทำธุรกิจได้เลยนะคะ ลงมือ แค่แนะนำบอกต่อสินค้าที่ดีที่เรายิ่งแนะนำยิ่งทำให้เพื่อนได้ใช้สินค้าดีและยังจ่ายถูกลงนะคะ ในคุณภาพที่ดีสุดไม่ได้ทำให้เพื่อนต้องจ่ายเพิ่ม ไม่ต้องทำให้เพื่อนต้องเสียตังค์มากขึ้นนะคะ แต่กลับทำให้เขาได้ใช้สินค้าดีในราคาที่ถูกลง นี่คือหลักการง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นน่ะ ถ้าตอนนี้ท่านกำลังมองหานะคะ มองหาทางรอดในยุคที่ณตอนนี้สถานการณ์ของโควิดก็ยังไม่ได้เป็นปกตินะคะ เราก็ยังไม่สามารถดำรงชีวิตกันได้เป็นปกตินะคะ เพราะว่ายังคงมีผู้ติดเชื้ออยู่ และยังคงมีผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เราก็ยังอยู่ในภาวะที่ยังไม่ใช่ปกติ ดังนั้น หนทางรอดของทุกคนนะคะ คือออนไลน์นะคะ คือออนไลน์ ดังนั้นถ้าท่านใดสนใจนะคะ ได้สนใจทักเข้ามาศึกษานะคะ ทักเข้ามาลองสั่งสินค้าไปใช้ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆ เพราะว่าบริษัท คืนกำไรให้ทุกท่าน เรามีโปรโมชั่นที่ทำให้ท่านยิ่งจับจ่ายถูกลงไปอีกนะคะ โปรโมชั่นมีทุกวันจนถึงเป็นรายวันเลยนะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้ และเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าจะมีการต่อโปรโมชั่นหรือไม่ แต่จะมาทุกวัน ดังนั้นช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ถ้าท่านใดสนใจที่จะเนาะมองหา ธุรกิจที่จะเป็นทางรอดของเราในยุคที่มีความยากลำบากที่จะการต่อการใช้ชีวิตที่มากขึ้นนะคะ หลายท่านอยู่ในภาวะที่เนาะขาดรายได้ ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้ ตรงนี้ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ ท่านสมัครฟรีนะคะ สมัครฟรี การซื้อสินค้าใช้ท่านต้องใช้ ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนมาใช้สินค้าอะโทมี่เท่านั้นเอง จึงถือว่าท่านไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ เพราะมันเป็นการบริโภคสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคะ ก็มาส่งข่าวให้ทุกท่านได้รับทราบไว้นะคะ ว่าในโลกนี้มี Plateform นะคะ ที่ไม่กระเทือนจากภาวะวิกฤตโควิดนะคะ ของเรายังคงเติบโต และถึงอาจหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักอะโทมี่แน่นอนที่สุด เพราะเราไม่มีการโฆษณานะ เราจะรู้ได้จากที่ สมาชิกมาบอกต่อท่านอย่างนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราเป็น Plateform ที่เนาะ เรารู้จักเรารู้กันในหมู่สมาชิกแต่เรากระจายไปทั่วโลกแล้วนะคะ ไปมากกว่า 14 ประเทศทั่วโลก ล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่จีนและอินเดียนะคะ จีนนี้เป็นประเทศที่ ประชากรไม่ได้น้อยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เรียกว่าประมาณ 1,400 ล้านเลยทีเดียวนะคะ ถ้าจีนยอมเปิดประเทศให้อะโทมี่เข้าไปนี่อะโทมี่นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ไม่มีประเทศน้อยมากที่จะสามารถไปเปิดการค้าในจีนได้นะคะ เพราะว่าของเขาก็ยังคงเป็นการปกครองในระบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สาธารณรัฐใช่ไหมคะ สาธารณรัฐ ซึ่งเขาก็ยังเป็นชาตินิยมอยู่มากใช่ไหมคะ แต่เขาเปิดให้อะโทมี่ได้ไป ทำเขาเรียกว่าให้อนุญาตให้ไปตั้งโรงงานในจีนเลยทีเดียวนะคะตั้งโรงงานในจีนเพื่อที่ผลิตสินค้า ทุกอย่าง จำหน่ายในประเทศจีน นี่คือการเปิดโอกาสให้กับผู้คนทั่วโลกเลยนะคะของเราเป็น Plateform ที่ต้องเข้ามาศึกษานะคะจะคงจะพูดตรงนี้ทั้งหมดไม่ได้นะคะ วันนี้คุณซี่ขออนุญาตมาให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ ให้รับรู้ว่าท่านมีทางเลือกที่จะถ้าท่านเลือกอย่างชาญฉลาดที่จะเลือกทำสิ่งใดเนาะก็ทำขอให้เป็นตัวเลือกนั้น เป็นตัวเลือกที่ท่านสามารถอยู่รอดได้จริงๆในยุคนี้นะคะ ในยุคนี้ที่ คุณไม่ต้องไปลงทุนเปิดหน้าร้านแล้วนะคะ ของเรามี ช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์อยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ แค่คุณสมัครเป็นสมาชิก คุณก็สามารถเนาะคุณสมัครเป็นสมาชิกคุณโหลดแอป Atomy ได้ คุณสามารถแนะนำทุกคนได้ทั่วโลกเลยนะคะ และที่สำคัญคุณไม่ต้องไปเปิดหน้าร้านที่ไหนเลยใช่ไหมคะ เพราะคุณได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์หนึ่งแฟรนไชส์อยู่ในมือถือของคุณแล้วนะคะ คุณสามารถแนะนำสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในเว็บของ Atomy นะคะ และคุณก็สามารถเลือกไปบริโภคได้นะคะ โอเคนะคะ ไว้ อยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ก็ทักเข้ามานะคะ ในเพจนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะครูแนนซี่ HappyCoach ค่ะ